รู้ไหมคะว่าคนที่เป็นถุงน้ำในรังไข่หรือ PCOS ส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นเพราะฮอร์โมนล้วนๆนะคะ แต่มีอีกสาเหตุหลักที่คุณอาจไม่รู้ รู้ไหมคะว่ากว่า 70% ของผู้หญิงที่มี PCOS มีสาเหตุมาจากการที่เซลล์ในร่างกาย ตอบสนองต่อฮอร์โมนอินซูลินได้น้อยลงทำให้น้ำตาลและอินซูลินในเลือดสูง หรือที่เรียกว่าภาวะดื้ออินซูลินนั่นแหละค่ะ อินซูลินที่สูงผิดปกติ จะทำให้ร่างกายสร้างฮอร์โมนแอนโดรเจน ซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศชายมากเกินไป จนเกิดปัญหาประจำเดือนมาไม่ปกติ สิวฮอร์โมน และน้ำหนักขึ้นง่าย ถึงแม้ว่าจะกินนิดเดียว แต่ไม่ต้องกังวลไปค่ะ ภาวะนี้จัดการได้ แค่เริ่มจากการลดน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตขัดสี เพิ่มไฟเบอร์ในมื้ออาหาร และเพิ่มการออกกำลังกาย โดยเฉพาะการเล่น weight training ที่ช่วยสร้างกล้ามเนื้อ ลองทำ3อย่างนี้จะช่วยให้ร่างกายของคุณตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีขึ้น และฮอร์โมนก็จะเริ่มกลับมาสู่สมดุล ถ้าคุณมีปัญหานี้ไม่ต้องกังวลค่ะ เราเริ่มปรับได้ตั้งแต่วันนี้ และถ้าคุณอยากได้ตัวช่วยเพื่อปรับฮอร์โมนและปรับสุขภาพของคุณให้ดีขึ้น ทักมาหาบุ๋มได้เลยค่ะ บุ๋มพร้อมช่วย แล้วเจอกัน bye.